สวัสดีครับบอยสติ๊กเกอร์ปากน้ำนะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงรถคันหนึ่งฮะซึ่งเป็นสีพิเศษแต่ปกติเราจะเห็นแต่ซุปเปอร์คาร์นะครับวันนี้นะฮะเราจะมาเจอสีที่สามว้าวเลยว้าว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 ยังไงนะฮะเพราะว่าเป็นสีพิเศษซึ่งไม่มีใครกล้าทำสีนี้ฮะแล้วปกติที่ทำสีนี้ก็จะมีแต่รถซุปเปอร์คาร์รถสปอร์ตรถหรูแต่นี่คือรถ Honda แล้ว Honda ปีนี้ไหมฮะปีเก่าโอ้โหโคตรรักรถอะเอาจริงผมบอกได้เลยว่าราคาเขาบอกเขาไม่เกี่ยงอย่ามาดูถูกรถเขานะถึงเขาจะขับ Honda ปีเก่าแต่เขาลงทุนการหาเงินเขาลงทุนกับรถคันนี้มากไปดูกันนะฮะว่าสีก็จะเป็นไงว้าวเป็นไงอุ้ยแม่เจ้านึกว่าลูกกินน้ำโอ้โหเป็นไงฮะผู้ชมโอ้โหดูเดินรอบคันนะสีเหลือบนะฮะโอ้โหแง่เจ้าครับผู้ชมเอาไปดูมุมนู้นไปดูมุมโอ้โหเป็นไงโอ้โหเหลือบตามสีเลยนะฮะผู้ชมโอ้โหอ่ะโอเคไปถ่ายรีวิวด้านหลังนะนี่คือ Honda Civic Civic F อะไรวะเนี่ยกูกูไม่รู้ F อะไรสักอย่างนี่แหละ F D F C F อะไรไม่รู้อะ Dimension ป่ะไม่ใช่ F F C F C นะเติมไม่รู้กันอ่ะโอเคผมใครรู้ก็คอมเมนต์มาแล้วกันคือต้องบอกกันนะว่ารถรุ่นไหนเนี่ยร้านพี่บอยนี่คือทำหมดนะกูยอมเอาแสงโดนหน้ากูเลยนะเพื่อต้องโชว์แสงรถนะครับผู้ชมมันเป็นสีเทาเหลือบมุกซึ่งเป็นสีรุ้งนะฮะก็ต้องบอกว่าลูกค้าชื่นชมผลงานเราเขาไม่ได้เกี่ยงว่าสีแบบเนี้ยเอฟเฟกต์มันจะแพงเพราะมันเป็นแพงมันแพงกว่าสีทั่วไปนะอย่างเงี้ยสีเทาเนี่ยก็จะถูกกว่านะฮะคันนี้นะฮะอยู่ในราคา ห้าหมื่น นะฮะต้องบอกก่อน ห้าหมื่น เลยนะผู้ชมครึ่งแสนเลยนะแต่ลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไรพี่ผมรักรถคันนี้นี่คือรถทำมาหากินของผมที่ทำให้ผมเติบโตผมเลยลงทุนกับคันนี้ฮะเป็นไงฮะสุดยอดไหมฮะผู้ชมเนี่ยแหละฮะก็คืออย่างที่บอกว่าสิ่งสำคัญคือคนเรานะฮะไม่ว่ารถคันไหนถ้าคุณใส่ใจนะฮะไม่มีคำว่าแพงนี่เรนโดก็ฝากคลิปด้วยนะครับว่าคันนี้นะครับรถเป็นรถเดิมนะเป็นสีอ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูกันรถเดิมนะครับดูการเก็บงานของผมนะฮะใส่แว่นไปอ่ารถเดิมสีเทานะฮะการเก็บงานของเราคือสวยงามมากนะครับดูนี่นี่เป้าจับนะฮะโอ้ผมพยายามไม่อยากดูมากผมแสบตามากแล้วก็มุกเขาเก็บเป็นเม็ดๆเลยนะฮะนี่ฮะการเก็บงานของเรางานรถเก่าแค่ไหนนะฮะมีโป๊มาด้วยนะครับคันนี้นะมีโป๊มาด้วยนะครับแต่ผมให้ดูการเสร็จงานเรียบร้อยนะครับคือเงามากสวยมาก Civic เอฟ ซี นะน่าจะเป็น เอฟ ซี นะผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้เพราะมันปีเก่ามากครับปีสองพันสิบนะฮะคันนี้เขาดูแลรถแต่ไปดูภายในนะฮะว่ารถเขาเป็นยังไงบ้างคือนี่ฮะเห็นไหมผู้ชมรถเขาใส่ใจอะรถเขาใหม่มากเหมือนรถปีใหม่ๆเลยนะดูดิเห็นป่ะเนี่ยคือเขาใส่ใจเขารักรถเขามากอย่าไปดูถูกนะเพราะเขาขับรถเก่าๆนะเงินถึงนะผู้ชมนะฮะโอเคฝากด้วยติดตามแล้วก็เดี๋ยวผมจะรถเก็บนะฮะแล้วไปดูกันนะฮะว่าขอบคุณมากสำหรับเพื่อนๆที่คอยติดตามผมเป็นรถเก่ารถใหม่ถ้าคุณใส่ใจคำว่าแพงไม่มีแน่นอนสวัสดีครับ